มายามซ้อนเนาะมื้อนี้เนาะ มาจอบนา มีได้มาหึง อยู่แต่กรุงเทพฯ ก็ละ ยามซ้อนน่ะได้ปลาค่อน้อย อันนี้เข่งเทวดาให้เธอได้ป่น พอได้เข่งน้อยอยู่ นี่ มาเบิ่ง มาเบิ่งเผื่อนี้ พอได้แนวป่นใส่ปลาค่อ ผักเถอะ ผักกัดจ่อง มันผักไผ่ใหญ่ อุดมสมบูรณ์เด้ บนเอาเด้อนามื้อโซนี้ อันนี้จักผักเผือจื่อผิด น่าจะเป็นผักหินนะ เคยกินสมัยเฮาเฮ็ดงานอยู่มุก ไทบ้านหามากิน กินกับตำบักหุ่งแกงหน่อไม้ พอดามพอดีได้กินมันเด้เขาว่า อยู่น้ำไหลน้ำสะอาดได้ น้ำหน้าเลยได้สารเคมีนี่มีอยู่ ดับหมด ดับหมดทีบ นี่นะ แล้วแลง มีฮอดแลงดอก เพื่อจะกินมื้อเช้านี่นะ มื้อป่นปลาค่อน้อยก่อน กับผักพายกำหนึ่ง เข้ากับจักซับมีซับ มุดซื่อกับโทมโห แปนเอิดเติดอยู่ เขาล้มก็ได้ ลมพัดมา เมื่อเช้านี่ดีน ยามซ้อน ดีนลงไปนาบินปุ้ยเลย เอ้า พ่อสิก่อน เมื่อกินก่อน ได้ผักพายกำใหญ่นะ